สวัสดีครับผู้ชม ชมวันนี้ชฎิลสามพี่น้อง ขอบรรพชาอุปสมบท ดังใจปอง ผู้ฝึกสอนบุรุษที่สมควรฝึก โภคะบุรุษจักคิด ดังนี้ว่า อานุภาพมากฤทธิ์กว่าใจนึก แต่ไม่เป็นพระอรหันต์สำคัญคิด ความคิดนี้พระผู้มีพระภาครู้ อย่ากันนั้นเราพึงให้สลด ใช่ประชดอุรุเวล กัสสปะ ท่านไม่ใช่พระอรหันต์แน่ระนะ อรหัตตมรรค ยังไม่มี ลำดับนั้นกัสสปะ ซบพระบาท พระผู้มีพระภาค ขอทรงชี้ ขอบรรพชาอุปสมบท ด้วยความนี้ สำนักของพระผู้มีพระภาคเอ่ย ชฎิลสามพี่น้องทูลขอการบรรพชาอุปสมบทครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระดำริดังนี้ว่าโภคะบุรุษนี้จักมีความคิดอย่างนี้ไปอีกนานว่าพระมหาสมณะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากจริงแต่ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่อย่ากันนั้นเลยเราพึงให้ชฎิลนี้สลดใจจึงได้ตรัสกับชฎิลอุรุเวลกัสสปะว่ากัสสปะ ท่านไม่ใช่พระอรหันต์แน่ ทั้งยังไม่ถึงอรหัตตมรรค แม้ปฏิปทาของท่านอันเป็นเหตุให้เป็นพระอรหันต์หรือถึงอรหัตตมรรคก็ยังไม่มีลำดับนั้นชฎิลอุรุเวลกัสสปะได้ซบศีรษะแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้า ข้าพเจ้าพึงได้การบรรพชาพึงได้การอุปสมบท ในสำนักของพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสว่ากัสสปะท่านเป็นผู้นำเป็นผู้ฝึกเป็นเลิศเป็นหัวหน้า เป็นประธานของชฎิล500 คน ท่านจงบอกลาพวกเขาก่อน ให้พวกเขาทำตามที่พวกเขาเข้าใจ ต่อมาชฎิลอุรุเวลกัสสปะได้เข้าไปหาชฎิลเหล่านั้นถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่า ผู้เจริญทั้งหลายเราต้องการจะประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระมหาสมณะ ท่านทั้งหลายจงทำตามที่พวกท่านเข้าใจ ชฎิลเหล่านั้นกราบเรียนว่า พวกกระผมเลื่อมใสยิ่งในสำนักของพระมหาสมณะมานานแล้วขอรับ ถ้าท่านจักประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระมหาสมณะ พวกกระผมทั้งหมดก็จักประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระมหาสมณะเช่นกัน จึงเอาผมชฎาเครื่องบริขารและเครื่องบูชาไฟลอยน้ำเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วซบศีรษะแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าพวกข้าพระองค์พึงได้การบรรพชาพึงได้การอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพวกเธอจงมาเป็นภิกษุเถิด แล้วตรัสต่อไปว่าธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว พวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด พระวาจานั้นแลได้เป็นการอุปสมบทของท่านเหล่านั้น ชฎิลนทีกัสสปะได้เห็นผมชฎาเครื่องบริขารและเครื่องบูชาไฟลอยน้ำมาคิดว่าอุปสรรคอย่าได้มีแก่พี่ชายของเราเลย จึงส่งชฎิลทั้งหลายไปด้วยสั่งว่าพวกเธอจงไปเถิด จงรู้ความเป็นไปของพี่ชายของเรา และตนเองพร้อมชฎิล300 คนได้เข้าไปหาท่านพระอุรุเวลกัสสปะถึงที่อยู่แล้วเรียนถามว่าข้าแต่พี่กัสสปะพรหมจรรย์นี้ประเสริฐกว่าหรือ
ท่านพระอุรุเวลกัสสปะตอบว่า
ถูกละผู้มีอายุพรหมจรรย์นี้ประเสริฐกว่า หลังจากนั้นชฎิลเหล่านั้นจึงเอาผมชฎาเครื่องบริขารและเครื่องบูชาไฟลอยน้ำเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคซบศีรษะแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้าพวกข้าพระองค์พึงได้การบรรพชาพึงได้การอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพวกเธอจงมาเป็นภิกษุเถิด แล้วตรัสต่อไปว่าธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว พวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด พระวาจานั้นแลได้เป็นการอุปสมบทของท่านเหล่านั้น ชฎิลขยากัสสปะได้เห็นผมชฎาเครื่องบริขารและเครื่องบูชาไฟลอยน้ำมาแล้วคิดว่าอุปสรรคอย่าได้มีแก่พี่ชายทั้งสองของเราเลย จึงส่งชฎิลทั้งหลายไปด้วยสั่งว่าพวกเธอจงไปจงรู้ความเป็นไปของพี่ชายทั้งสองของเรา และตนเองพร้อมชฎิล200 คนได้เข้าไปหาท่านพระอุรุเวลกัสสปะถึงที่อยู่เรียนถามว่าข้าแต่พี่กัสสปะพรหมจรรย์นี้ประเสริฐกว่าหรือท่านพระอุรุเวลกัสสปะตอบว่าถูกละผู้มีอายุพรหมจรรย์นี้ประเสริฐกว่า
หลังจากนั้นชฎิลเหล่านั้นจึงเอาผม ชฎา เครื่องบริขาร และเครื่องบูชาไฟลอยน้ำ
เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคซบศีรษะแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าพวกข้าพระองค์พึงได้การบรรพชาพึงได้การอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพวกเธอจงมาเป็นภิกษุเถิดแล้วตรัสต่อไปว่าธรรมอันเรากล่าวดีแล้วพวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิดพระวาจานั้นแลได้เป็นการอุปสมบทของท่านเหล่านั้นชฎิลเหล่านั้นผ่าฟืน500ท่อนไม่ได้กับผ่าได้ก่อไฟไม่ติดกับก่อติดดับไฟไม่ได้กับดับได้ด้วยการอธิษฐานของพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคทรงเนรมิตภาชนะใส่ไฟไว้500ชุด ปาฏิหาริย์ 3,500 วิธีย่อมมีโดยในนี้ คลิปจบแล้วต้องลาจากกันอวยชัยมีปัจจัยล่วงหล่นอยู่เต็มบ้านเก็บสะสมเงินทองอย่างชำนาญอีกไม่นานเงินทองยิ่งมากมีคนจะรวยหรือจนก็ชีวิต หลายคนคิดถูกหวยรวยลอตเตอรี่รักษากายวาจาใจด้วยธรรมมีพระธรรมดีธรรมซิ่ง พิศดาร